สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่าน เมื่อดาวศุกร์เข้ามาเล็งที่ดาวเจ้าเรือนลาภะของราศีกุมภ์ ความสุขความสำเร็จทางด้านการเงิน และผลประโยชน์ต่างๆย่อมจะเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา จะเป็นการส่งท้ายปีที่เต็มไปด้วยความสุขและความสมหวังทางด้านการเงิน และชีวิตจะมีทั้งความก้าวหน้าทั้งความเจริญ ตั้งแต่สองสัปดาห์แรกของเดือนที่ดาววาสนาของราศีกุมภ์ จะยังโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมการเงินของกุมภ์มากที่สุด ซึ่งจะส่งผลดีกับการเงินและฐานะของเจ้าชะตาโดยตรง ความดีที่ว่านี้จะยังเผื่อแผ่ไปถึงครอบครัวและคนในครอบครัวของท่านด้วย สมาชิกในครอบครัวที่เคยปวดหัวเป็นไข้ก็จะกลับมาแข็งแรงพร้อมลุยงานต่อไป แต่ในขณะเดียวกันช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะมีแต่ข่าวดี แต่สำหรับชาวราศีกุมภ์บางท่านก็มิอาจจะปล่อยปละละเลยได้ จะต้องรอบคอบกับการทำสัญญากับข้อตกลงทางการเงินที่ไม่เป็นไปตามกำหนด ตั้งแต่การผิดสัญญาการจ่ายล่าช้า หรือการขอเลื่อนการจ่ายไปเป็นเวลายาวนาน และเมื่อเข้าสู่สัปดาห์ที่สองของเดือนเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายตำแหน่ง ซึ่งจะเป็นตำแหน่งที่ส่งเสริมโชคลาภเงินทองมากที่สุด ตั้งแต่ลาภจากความเมตตาเสน่หาจากผู้ใหญ่ โชคจากคู่ครอง นี่จะเป็นช่วงครึ่งหลังที่การทำงานการค้าจะมีความสะดวกมากมาย โชคทางการเงินจะเด่นขึ้น เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ท่านจะมีความสุข มีความสบายใจ คิดได้ทำได้ดั่งใจนึก จะเป็นการส่งท้ายปีที่เต็มไปด้วยความสมหวัง หลายคนจะได้สร้างฐานะให้มั่นคง หลายคนจะได้เป็นเศรษฐีใหม่ สังเกตได้จากดาวเจ้าเรือนการงานที่โคจรเป็นเกษตราธิบดีไปตลอดทั้งเดือน เมื่อการงานมั่นคง การเงินย่อมแข็งแรง เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตมีข่าวดีทั้งจากการงานและการเงิน และผลประโยชน์ที่เกี่ยวกับการเงิน ท่านจะมีทั้งรายได้จากการงาน จากการค้าขาย และโชคอีกชั้นที่มาจากลาภลอย จึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่าชาวราศีกุมภ์จะส่งท้ายปีเก่าด้วยรอยยิ้มแห่งความสำเร็จ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านไว้ณที่นี้เลยนะครับ และสุดท้ายก็คือสิ่งใดที่ท่านควรใส่ใจ ถ้าเรื่องความรักช่วงนี้ความรักกำลังดี เรื่องเก่าๆที่ตกลงกันไม่ได้ ก่อนสิ้นปีทุกอย่างจะลงตัว แถมจะได้ท่องเที่ยวไปด้วยกันเป็นรางวัลปลอบใจอีกด้วย ยิ่งท่านที่ยังเป็นโสดช่วงนี้เสน่ห์แรง รักใครชอบใครสามารถเลือกได้ รวมไปถึงสุขภาพของท่านเองก็จะดีตามกันไปด้วย ขอเพียงแต่ท่านไม่ปล่อยให้ความเครียดเข้ามาทำลายบรรยากาศดีๆ หากทำได้เช่นนี้ ชีวิตก็สุขขี สุขโข สุขขัง จะมีพลังอย่างเหลือเชื่อ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม